วันนี้มีอะไรไหมนะ มีอะไรไหมนะ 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 แจกทุกตัวละครหรือเปล่าอย่างเงี้ย แบมเริ่มเกาหลีอะ เกาหลีน่ะนะ ไม่รู้นี่ไม่รู้นี่ นั้นจะลองเข้าไปเลยละกันนะครับ เลยกดผิดเกมกดผิดเกม ตัดไปที่ เกม Slamdunk เข้ามาสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราก็ยังรอโหลดนะ หน้านี้ไปเรื่อยนะครับน้องๆครับพี่น้องนะฮะ รอไปเรื่อยๆจนกว่าจะโหลดเสร็จนั่นแหละ เออ เจแน่นะ ผมจะไปดูว่ามีตัวละครอะไรแจกฟรีมั่งนะครับพี่น้อง ไปที่เซิร์ฟแรกเลยดีกว่า เข้าเลย <laughs> เซิร์ฟเติมนี่ เข้าไปเลยละกัน พอเข้ามาเสร็จก็ตั้งชื่อที่ อะไรก็ได้นะ นั่นแหละครับ ไม่ ชื่อสาย ดูดีมีออร่า โอ้โห สู้สาดูดีมีออร่านะครับน้อง บีเก โอ้ยชื่อนี้ได้เฉย หรือว่าค้างวะ พวกค้างปานนี้ โอเค มันจะมีการฝึกซ้อมอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับพี่น้อง ก็นะแต่ว่าฝึกซ้อมมันเนี่ย เอ้าเฮ้ย หำบิ๊กคนนี้ไม่ฝึกซ้อมหรอนี่ โดดนี่เราหวัง ไม่ฝึกซ้อมโอ้ไม่ว่าเลยนี่ แต่ผม จะมาให้ดูนะครับ อย่างแรกเลย รู้ค่ะว่าที่แจกฟรีในเซิร์ฟไทยต้องประมาณ220นี่ใช่ไหม120เนี่ย120เราจะได้ท่าอันนี้มาครับพี่น้อง แต่60เราได้ ลูกค้าว่ามานะครับพี่น้อง พอ ไปดูที่ร้านเคอมั่งดีครับเคยตัวอะไรมั่งนี่ ตัวอะไรมั่งนี่ไปดูก่อน นี่ครับพี่น้อง ทุกคนอยากเล่นเกมอะไรอยากเล่นตัวอะไรนี่ครับ ตัวครับพี่น้องนี่ พวกนี้ ก็จะขายเป็นเพชรนะครับไม่เหมือนเซิร์ฟไทยเราขายแบบนี้อะไรไม่รู้ อันนี้ขายประมาณ128เพชร ถ้า คุณโหลดมาวันแรกแล้วคุณ ถ้าคุณ เก็บเพชรไปเรื่อยคุณได้แน่นอนครับ ตัวหนึ่งแต่คุณคิดดูก่อนว่าคุณจะปั้นตัวอะไรนะฮะ ไอ้สามตัวเนี้ยที่มันแบบถูกๆเนี่ยแต่ผมปั้นเป็น ไอ้เนี่ย อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เหมือนเดิมเหมือนเซิร์ฟไทยอะ7 วันน่ะ ซากุระงิใช่ไหมทุกคน นะครับ นี่ก็คือกิจกรรมเซิร์ฟเกาหลีตอนนี้ ไม่รู้ว่ามีอะไรมาใหม่มั่งนะ เราจะเล่นให้สักหนึ่งตาละกัน แต่ไม่ใช่เซิร์ฟนี้หรอกแต่ขอเปลี่ยนเลยก่อน ตัดไปที่เซิร์ฟผมตอนหลักเลยครับ มาที่เซิร์ฟหลักที่ผมอยู่ในตอนนี้เป็นเซิร์ฟเกาหลีเหมือนเดิมแล้วล่ะแต่ผมอยู่เซิร์ฟที่20นะครับ แล้วตอนนี้ผมมี ตอนนั้นผมไม่เคยเล่นเซิร์ฟเกาหลีมานานเลยมันแจกไอ้พวกนี้แบบ max เลยนะทุกคน แต่ ผมใช้ไปแล้วบางตัว นี่ผมใช้ฟูจิมะอยู่แต่ผมไม่ได้เล่นนะ ใช่แล้วทุกคนลืมอะไรเลยถ้าทุกคนไม่ได้เล่นเกมนี้นานนะทุกคนก็จะได้นี่อันนี้จะเป็นตัวที่ผมได้นะ มันมี3ตัวมีมิซึอิลูคาวะแล้วก็ อาคางิไม่รู้จะเอามาทำไมอันนี้ก็จะมีอะไรก็ไม่รู้เสื้อใช่เสื้อ อันนี้อะไรอีกมากมายเยอะแยะเยอะแยะนะครับพี่น้อง อันนี้เยอะแยะเยอะแยะอะไรเยอะแยะเติมก็เติมไปนะถ้าคุณเติมนะครับพี่น้อง แต่ของก็จะดีกว่าเซิร์ฟไทยแหละ เราไปดูที่ตัวผมที่ปั้นนี่ก็คือตัวนี้ กับ เมซึอิครับพี่น้อง โอเคปั้นเราอัพไปเลยสดๆชวนๆคือมาใหม่ชวนๆนะครับพี่น้อง แบบบวกแบบ ยิงมั่งไงอันนี้บวกอะไรไม่รู้ บวกอะไรอ่ะไปก่อนเอาไปก่อนรู้อ่านไม่ออก ขออัพเป็นเอสลอง ผมเปิดเสียง ก็ไปที่
어쩔 수가 없네. 보면 그 자리에 있을 것만 같아. 언제나 빛나던 너의 눈에.
그림자를 보았어. 나로 인한 그런 슬픈 눈 참을 수가 없어.
ดังฟังไหมล่ะ
너의 모습이 좋아. 때론 바보 같은 웃음.
俺は最後まで諦めない。
หลังจากนั้นทุกคน ถ้าดังเกินก็บอกนะครับ ได้ โอเค ผมก็บอกแล้วนะถ้าคุณอยากเล่นเซิร์ฟเกาหลีผมก็ไปดูคลิปเก่าผมได้เลยนะครับพี่น้อง เซิร์ฟเมื่อกี้ละที่ผมสอนเริ่มแล้วมีคนผมเห็นว่าเห็นตรงไหนก็ดูคลิปนี้นะละคนคนนั้นนะฮะ คนคนนั้นชื่ออะไรวะ ชื่อเดอะมั้งล่ะฮะไอ เฮ้ยเจอแก หมายถึงที่ผมได้เจอทีมเดิมอีกแก หมายถึงเจอไอ้เนี่ยไอ้ ตาผมเคยเล่นหน้าตาเนี่ย ตาไหนอะไรตอนที่ผมเล่น แล้วผมก็เจอไอ้นี่
よしよし、
โอ้โห
いいぞ。
ไม่ได้
バシバシ来い。
ชึบปั๊บสามสองแต้ม ไม่นะสองแต้ม นี่คือราชาสตี โน่ เฮ้ยแหลกมากทุกคน
バシバシ来い。
จึ๊บ จึ๊บเฮ้ยชึบ สวยสองแต้มเข้า
負けねえ。負けねえぞ。
ปิงอะปิงแล้วผมอัดคลิปด้วยมันก็เลยค่อยๆเลยนะครับ แล้วผมเล่นเฮ้ย โอ้โห ไม่ได้เล่นไฟฟ้านะครับที่ผม
ナイスパス。
ครับ
アンビリーバブルだな。
เอไฟด้วยนะเอ้ย เออ เดี๋ยวที่ผมยังไม่ได้นะครับ เออ สวย ไม่เข้าสวย โอเคผมจะไม่ได้ ไม่
楽勝だ。
ว่ะ เกิดตอนนี้นะ แต่โทษทีไม่ใช่ สองแต้มเข้า สองแต้มเลย แหลกมาก ครับพี่น้องเฮ้ยสองแต้มเลยเหรอ อ้าวเฮ้ยอะไรเลย
シュート。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ฮึบฮึบ
一本じっくり。
อ้าวเฮ้ยสองแต้มเลยโอ้ เอาสองแต้ม
負けねえ。負けねえぞ。
คลิปต่อไปอาจจะเป็น Little Nightmare ก็ได้นะภาคสองด้วยภาคแรกไม่ได้เล่นเลย ภาคสองมากับภาคแรกครับพี่น้อง ก่อนที่จะเกิดมาเป็นคลิปไอ้เหลืองตัวนี้
この勢いで海南を倒すぞ。
โอ้แหลกมากครับพี่น้องโอ้โหเดินไม่แหลกแหลกมากแหลกมากเลยแหลกไม่พอเน็ตแดงด้วยตอนนี้
負けてたまるか。
เซิร์ฟนี้มากเลยนะ
バシバシ来い。
เมียงปะข้าวไม่
絶対に負けん。
หัวเหลืองเฉย โอ้ยทำไมมันมีแต้มสอง
バシバシ来い。
เฮ้ยเฮ้ย ไป
一本じっくり。
俺は最後まで諦めない。負けねえぞ。
มาราชาสปีดเป็นชีวิตเข้า โอเค โอ้
絶対に負けん。
รีบาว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 
負けてたまるか。
กระเด็นเลย พี่เบอร์ครับพี่เบอร์ไม่เข้าครับพี่เบอร์ สักหน่อย
絶対に負けん。
โอ้โห เลยพี่เบอร์ครับพี่เบอร์ สองแต้มครับพี่
どうした。5点以内に抑えるんじゃなかったのか。
เฮ้ย มีรีบาวมาด้วย
全国制覇。任せろ。
ได้แล้วนะครับพี่น้อง เอาพี่เบอร์ ปึ๊บปึ๊บสองแต้ม เข้า
負けねえ。負けねえぞ。
ตั้งใจทำ นี่สามแต้มเดี๋ยวเรา สามแต้ม มันดีขึ้นสองแต้มมันดีขึ้นสองแต้มไม่เสร็จเลยดีเลย ฟึบฟึบชุบนี่ เต็ปนี้เขาไม่ใช้กันแล้ว
この勢いで海南を倒すぞ。
นี่ ราชาสปีดคนนี้
容赦するなよ。
สวยสวยดิ อาฮะอาฮะพี่น้อง สวยสวยแต่ละ สวยสวยเลยครับไม่ใช่ไม่สวยเลย
本じっくり。
ไม่เข้า
絶対に負けん。絶対に負けん。容赦するなよ。
นี้ครับโอ้โหโน่ ผมก็ไม่เข้าเลย มา
バシバシ来い。
ชุดกันอย่างนี้
負けねえ。負けねえぞ。
ไม่เข้าครับพี่น้องสามแต้มตาดีเข้าแล้ว ตานี้เข้าไปนี่อึ้งครับอึ้งครับพี่น้องนะครับ ก็นะครับคลิปนี้ก็นะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เด็กเอ้ยเด็กดีเด้อ เอาละ บาย